สวัสดีค่ะ ปูเป้ตะลุยสวน Channel มาแล้วค่ะ วันนี้มาอยู่ที่สวนในหัวพี่เทพนะคะ วันนี้ในหัวพี่เทพแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมพิเทพหรือกิจจานุพัฒน์ช่วยมณีครับ วันนี้เรามาที่ หมู่ที่ 4 ตำบลพุเตียวอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่แปลงนี้ 61 ไร่ครับ วันนี้ มาใส่สาหร่ายยูมิกนะครับ หลังจากวันก่อนที่ใส่ไว้แล้วได้ผลแล้วนะครับ ต้นปาล์มต้นนั้นเดี๋ยวไปถ่ายดูได้เลยครับเพราะมัน เป็นทลายขึ้นมาเต็มหมดแล้วตอนนี้แล้วก็เริ่มจะใหญ่แล้วครับ วันนี้ ใส่เพิ่มครับวันนี้ ก็ใส่ประมาณ
ค่ะ
60 ถุงนะครับวันนี้
วันนี้เราจะใส่อาหารพืชคิวแพล้นสูตร 1 และสูตร2อ่ะผสมกันนะคะ วันนี้อัตราส่วนที่เราจะใช้นี่คือสูตร 1 20 ก่อนนะ1 ต่อ 1 เลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการบำรุงต้นปาล์มให้แข็งแรงเพื่อให้เขาได้ผลผลิตเยอะ แล้วก็ใส่คิวแพล้นสูตร 2 ซึ่งมีตัวผสมเทียมอยู่ในนี้ด้วย เพื่อให้เขาออกผลผลิตได้เยอะๆอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เรากำลังเตรียมเพื่อที่จะผสมกันนะคะ